สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
นะครับผมทางสถานที่ของเรา
ซี แม่นิลุย Channel นะคะ วันนี้
พี่น้องเขาถามความว่าหลายได้แม่
มาลูกสาวแม่ยุ้ยมีลูกสาวมานำมารอลุ้นนะคะว่าเสียงจะเป็นยังไงนะคะมือนี้
เวทีเขาปรับตามสภาพ สถานการณ์หน้างาน นะครับผมอาจจะยอดส่วนลง
น้องชื่ออะไรคะ
เออมือนี้
น้องปิ่นมุกปิ่นกาค่ะ
เออ
ว้าว
อาทางคณะเจ้าภาพของเราพี่พี่พี่เปาเนาะ
นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูฟังเสียงน้องปิ่นมุกนะคะ
ครับนะครับผมจ้างของเฮา ในราคาของอ่าวงมินิก็ว่าได้เป็นบอกนะครับผมแต่ว่าบอลแห้วเขาจัดให้วงใหญ่เลยนะครับพี่เปาก็คือให้การสนับสนุนพวกเราทีมงานแพรวพราวแสงทองมาโดยตลอดบอลแห้วก็เลยมาจัดวงใหญ่มาเลย
ลูกสาวอยากมาออดิชั่น
อ่ะให้น้องออดิชั่นหนึ่งผลงานเพลงครับตัวแฟนมาจากไหนครับไม่ใช่ครับว่าเอา
มันมันหยังอ๋อมันมันหยัง
เช็คตัว
รับเลยรับเลยมาซะ
ไอ้มาน้องเขาจนใจงงเงาแอบหักพบไปทักทักน้องจึงหูจักความจริงลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแอบแอบอิงเอาความเนียนความนิ่งมากลิ้งมาหลอกหลอกกันซื้อของมาให้ข้อความหวานหวานส่งหาเลิกงานแวะมาได้ยังก็มาแบ่งปันไอ้มีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจกันมาอยู่กับน้องนานนาบ่สงสารแฟนอายหรือไง ตัวเป็นว่าจังได้จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้เอางานบางหน้าแม่นบ่หรือเอายังรอบังใจถ้าบ่รู้ตอนแฟนอายกะยานน้องอายแน่เด้อหยุดนอกใจเธอหญิงใจอย่าเพ้อไปต่อกับน้องให้พอบอกใจ ว่าแค่เคยเจอบ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้ก็คงเงียบเลออายเฝ้ากลับบ้านซาเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง ตัวเป็นว่าจังได้จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้เอางานบังหน้าแม่นบ่หรือเอาหยังน้อบังใจถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อหยุดนอกใจเธอหยิงใจอย่าเผลอไปก่อนกับน้องให้พอบอกใจว่าแค่เคยเจอบ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้ก็คงเงียบเลออายเฝ้ากลับบ้านซาเด้อเดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง ขอบคุณค่ะ
ครับชื่ออะไรลูก
น้องปิ่นมุกปิ่นสุดาค่ะ
น้องปิ่น น้องปิ่นมุก ปิ่นสุดาอายุกี่ขวบลูก
สิบสามค่ะ
สิบสามสิบสามขวบม่อเลยแม่ม่อหนึ่งม่อหนึ่งคนคนร้อยเอ็ดดีบ่ลูก
คนยโสธรค่ะ
คนยโสธรไซมูนแถวบ้านน้องเพลงพิรดาตรงนี้อำเภอไซมูนคนไซมูนมีแตะบูเสียงดีๆเนาะไซหลาสาวเพลง ขอบคุณนะครับ โอเค เดี๋ยวรอบอสแพลวรอบอสแพลว